ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้เรามาฟังกันในหัวข้อ ห้านิสัยติดตัวของคนฉลาด ที่หลายคนมี แต่ไม่รู้ตัวในสังคม ประเทศไทยมีคนที่ฉลาดอยู่มากมาย ซึ่งมักจะประสบความสำเร็จ สมกับความฉลาดที่เป็นทุนที่ติดตัวมาคนที่ฉลาดนั้น มักจะมีคุณสมบัติทางสติปัญญาที่ดี และโดดเด่นกว่าคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด รู้ตัวเองดีว่ามีสติปัญญาที่ดีกว่าปกติ ไม่ว่าจะมาจากผลการเรียน หรือเหตุการณ์รอบๆตัวที่เกิดขึ้น คนฉลาดก็มักจะชอบใช้สติปัญญาของตัวเอง ในการคิดวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆอยู่ตลอดเวลา จนสามารถทำอะไรให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายซึ่งนอกจากจะฉลาดทางโลก ทางสติปัญญา ทางอารมณ์แล้ว จะต้องมีความฉลาดทางธรรมด้วย และที่สำคัญ ควรต้องใช้ความฉลาดนั้น ให้ถูกที่ถูกเวลา และกาลเทศะ ซึ่งจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ฉลาดอย่างแท้จริง ดังมีนิทานเรื่องหนึ่งที่จะนำมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องของคนโง่กับคนฉลาด เรื่องมีอยู่ว่าคนฉลาดกับคนโง่ไปร่อนทองด้วยกัน หลังจากที่ร่อนทองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดินทางกลับ ซึ่งแต่ละคนก็นำเอาทองที่ร่อนได้ และถุงน้ำที่บรรจุน้ำไว้เต็ม ติดตัวกลับมาด้วย เพราะในการเดินทางกลับนั้น จะต้องผ่านทะเลทราย ซึ่งน้ำก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ฉะนั้นพวกเขาจะดื่มน้ำทีละแค่อึกเดียวคนฉลาดเห็นคนโง่ไม่ค่อยดื่มน้ำ จึงฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทอง จึงพูดว่า ข้ายอมให้เจ้าดื่มน้ำอึกหนึ่ง ขอเพียงแค่เจ้าให้ทองข้าหนึ่งตำลึงพอ คนโง่ไม่ว่าอะไรเลย และผงกหัวตกลง ไม่นานต่อมาคนโง่ก็ถามคนฉลาดว่า ให้ข้าดื่มน้ำอีกสักอึกได้ไหมคนฉลาดตอบอย่างร่าเริงว่า ได้สิ แต่คราวนี้ต้องแลกกับทองสองสลึงนะ คนโง่ก็ตอบกลับทันทีว่า ได้อยู่แล้ว ทั้งคู่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ คนฉลาดยอมดื่มน้ำน้อยลงอีกหน่อย แต่ก็แลกกับทองของคนโง่ได้มาทั้งหมด คนฉลาดแบกทองหนักขึ้นทุกที แต่ก็นึกดีใจ เมื่อเทียบกับการไปร่อนทอง ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามาก และไม่ต้องเสียเวลามากด้วย ซ้ำยังไม่ต้องเหนื่อยแทบเป็นแทบตายในการร่อนทอง นับว่ารวยทางลัดได้จริงๆ แต่คนโง่กลับไม่รู้สึกอะไรเช่นนั้น รู้สึกแค่ว่า ตอนนี้ตัวเบามาก เลยมีความสุขจริงๆ คนฉลาดนึกในใจว่า มันโง่จริงๆ ทั้งสองเดินทางมาจนถึงเกือบจะขอบทะเลทรายแล้ว แต่คนฉลาดทนความทรมาน จากการกระหายน้ำต่อไปอีกไม่ไหว เขาล้มลงไปกองกับพื้น คนโง่ให้เขาดื่มน้ำอีกอึกหนึ่งเล็กๆ เขาจึงฟื้นขึ้นมาอย่างสลึมสลือ คนฉลาดหมดเรี่ยวแรง เหลือแต่ลมหายใจ พูดกับคนโง่ว่า ข้ายอมให้ทองหนึ่งตำลึงแลกกับน้ำหนึ่งอึกของเจ้า คนโง่เขย่าถุงน้ำของตัวเอง แล้วก็สั่นหัว คนฉลาดด้วยความกระหายน้ำอย่างเต็มที่แล้ว ก็เลยยอมบอกว่า ทองสองสลึงแลกกับน้ำหนึ่งอึกนะ คนโง่ก็ยังสั่นหัว งั้นข้าจะให้ทองเจ้าทั้งหมด แลกกับน้ำหนึ่งอึกของเจ้า ตกลงหรือไม่ คนโง่ก็คงสั่นหัว พร้อมกับชี้ไปข้างหน้าแล้วพูดว่า เจ้าดูสิ คนฉลาดก็โงหัวขึ้นมาดู ไม่ไกลนักมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่ง คนฉลาดตะเกียกตะกายคลานไปได้ไม่กี่ก้าว แข็งใจพูดออกมาว่า ตอนนี้ข้าต้องการแค่น้ำ เพื่อให้รอดชีวิตเท่านั้น คนโง่ได้เปิดถุงน้ำยื่นให้คนฉลาดดู พลางสั่นหัวและพูดว่า นี่ข้าสั่นหัวปฏิเสธก็เพราะไม่มีน้ำเหลือแล้ว ตกลงแล้วใครที่โง่ ใครที่ฉลาดกันแน่ จริงๆแล้วเรื่องของความโลภในทรัพย์สินเงินทองนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เราตาบอด และทำให้เรามองไม่เห็นสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เรามักจะคิดแค่เพียงว่า ถ้าเรารวยและมีเงินทองมากมาย ก็จะทำให้เราทำอะไรก็ได้ แต่หารู้ไม่ว่า สถานการณ์ที่แตกต่างกัน บางครั้ง มีเงินมากมายก็ไม่สามารถช่วยอะไรเราได้เลย ดังนั้นจะให้ทำอะไรจงพิจารณาให้ถี่ถ้วน และจงอย่าใช้ความโลภมาทำให้เราหลงผิด และสุดท้ายเราอาจจะตายเหมือนกับคนฉลาดในเรื่อง ซึ่งมีทองอยู่เต็มตัว แต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาชีวิตไว้ได้ และอีกหนึ่งเรื่องราว คือเรื่องราวของซูฮยุนอา ลูกสาวประธานสายการบินโคเรียนแอร์ ซึ่งเป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศเกาหลีใต้ และเป็นรองประธานสายการบินนี้ด้วย เธอนั่งเครื่องบินเกาหลีจากสายการบิน เค เอฟ เค นิวยอร์ก เพื่อมาลงที่สนามบินอินชอนในประเทศเกาหลีใต้ เธอโกรธจัดที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ที่นำถั่วแมคคาเดเมียมาเสิร์ฟทั้งถุง โดยไม่ใส่จานตามคู่มือคำแนะนำ สำหรับพนักงานต้อนรับของสายการบิน ซึ่งเธอเป็นผู้ดูแลอยู่ เธอจึงสั่งให้เครื่องบินลงจอด แล้วไล่หัวหน้าพนักงานต้อนรับลงจากเครื่องบิน ทำให้เกิดความล่าช้าในการเดินทางของผู้โดยสารอื่น โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร เมื่อเรื่องนี้รู้ไปถึงหูสื่อมวลชนในเกาหลี เธอได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ว่าเป็นเผด็จการ เอาแต่ใจตนเอง ทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ และทำให้เสียชื่อเสียงของสายการบินแห่งชาติ จนกระทั่งประธานสายการบินได้ออกมาแถลงขอโทษ และให้เธอลาออกจากทุกตำแหน่ง ต่อมาอัยการของเกาหลีได้จับกุมตัวเธอ ในข้อหาละเมิดกฎหมายความปลอดภัยอากาศยาน รวมทั้งบีบบังคับ และแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ เธอถูกศาลชั้นต้นตัดสินจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปี จากนั้นอีกไม่นาน ศาลอุทธรณ์ก็ได้พิจารณาลดโทษ จำคุกเธอให้เหลือเพียงรอลงอาญาเป็นเวลาสองปี หากย้อนดูภูมิหลังของเธอ พบว่าเธอเรียนจบปริญญาตรีด้านโรงแรมและการท่องเที่ยว จากมหาวิทยาลัยคอร์เนล จบปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจ จากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ถือว่าเป็นคนที่ได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดี ที่ผ่านมาเธอก็มีผลงานดีเด่น ในการบริหารงาน ทำให้สายการบิน มีผลประกอบการที่ดีขึ้นอย่างมาก ซึ่งปีหน้าเธอตั้งใจจะลงแข่งขัน ชิงตำแหน่งประธานสายการบินกับพี่น้องในตระกูล แต่เมื่อเกิดเรื่องนี้ขึ้น ทำให้หน้าที่การงานต้องจบลงอย่างน่าเสียดาย จากเรื่องนี้แสดงให้เห็นถึง การใช้ความฉลาดของตนเองไม่ถูกที่ ถูกเวลา และถูกกาลเทศะ อันนำตัวเองให้ตกต่ำได้นั่นเอง กับห้านิสัยติดตัวของคนฉลาดที่หลายคนมี แต่ไม่รู้ตัวมีดังนี้ หนึ่ง ไม่เพียงแค่คิดลงมือทำ คนที่ฉลาดมาก รู้ว่าความคิดและไอเดีย มีความหมายต่อพวกเขาเพียงเล็กน้อย ถ้าพวกเขาไม่ลงมือทำ ครึ่งหนึ่งของพวกเขา จะสนุกกับความคิดใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น และมีความแตกต่าง พวกเขามักคิดแผนการเอาไว้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของพวกเขา พวกเขาไม่เพียงแค่เรียนรู้ แต่สามารถนำความรู้มาปรับใช้กับทุกๆสถานการณ์ได้ พวกเขาไม่กลัวที่จะแบ่งปันความรู้ และความคิดของพวกเขากับคนอื่นๆ สอง เป็นคนช่างสงสัย คนฉลาดปฏิเสธที่จะเชื่อทุกอย่าง ที่พวกเขาได้ยินหรือได้อ่านมา พวกเขามักจะตั้งคำถามถึงสิ่งต่างๆ ที่พวกเขาได้เรียนรู้มา และลงมือค้นหาคำตอบ อีกด้านหนึ่งของพวกเขา เขาจะใช้ทักษะด้านความคิด อย่างการแสดงความคิดเห็น และการตีความ นอกจากนี้ พวกเขาสามารถจับผิดคำพูดโกหก และคิดคำนวณถึงสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดี คนที่ฉลาดมากๆ จะยึดติดกับความเชื่อของตัวเอง และยึดมั่นที่จะทำตามสิ่งที่ตัวเองคิด สาม พวกเขาไม่มีบุคคลต้นแบบ คนที่ฉลาดมากๆ มักไม่มีบุคคลต้นแบบหรือไอดอล พวกเขาอาจจะได้แรงบันดาลใจ จากงานของคนอื่นๆ แต่พวกเขาก็รู้ว่า การทำงานหนักเป็นการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเช่นกัน พวกเขาสามารถแสวงหาความรู้ได้ด้วยตัวเอง แม้ว่าพวกเขาจะรู้คุณค่าของครู แต่พวกเขาก็เห็นตัวเองเป็นกูรูด้วยเช่นกัน ด้วยสติปัญญาและความกระตือรือร้น ทำให้พวกเขามีความมั่นใจ ที่จะสามารถทำงานหนัก และได้รับคำตอบที่พวกเขาแสวงหา สี่ พวกเขาเห็นคุณค่าของความเงียบสงบ มันอาจจะดูเหมือนว่า คนที่ฉลาดมากๆ จะต้องเรียนรู้และทำบางสิ่งบางอย่างต่อเนื่อง แต่ความจริงแล้วก็คือ บางครั้งพวกเขาก็ต้องใช้เวลาพักผ่อน เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจของตนเอง พวกเขาเห็นคุณค่าของเวลาที่เงียบสงบ พวกเขาใช้เวลาในการอยู่คนเดียวบ่อยครั้ง เพื่อใช้ความคิดในการวางแผน พวกเขารักตัวเองและรักความสงบ อันเป็นกุญแจสำคัญนำไปสู่ความสุข และนิสัยที่ห้า พวกเขาแสวงหาความรู้ คนที่ฉลาดมากๆ มักไม่เคยพอ พวกเขาต้องการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา พวกเขาไม่เพียงแต่กระหายความรู้ แต่พวกเขายังกระหายการผจญภัย พวกเขาพยายามที่จะเรียนรู้ทุกสิ่ง จากประสบการณ์จริงของโลก ที่อยู่รอบตัวพวกเขา คนที่ฉลาดมากมักมีความสุข และเพลิดเพลินในเวลา ที่ได้สนทนากับคนที่ฉลาดอื่นๆ พวกเขามีเสน่ห์ มีความรู้ และไม่เคยยอมให้ตัวเองรู้แค่เพียงเนื้อหา พวกเขาเชื่อว่าความรู้คือพลัง ท่านผู้ฟังครับ ที่จริงแล้วพวกเราทุกคน ก็สามารถมีนิสัยแบบคนฉลาด ตามที่กล่าวมาข้างต้น เพียงแค่เปิดใจรับพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ ที่เข้ามาในชีวิตอยู่เสมอ เชื่อว่าไม่มีใครแก่เกินเรียน คนเราเรียนรู้กันได้ตลอดชีวิต นอกจากการสร้างความฉลาดทางโลกแล้ว ความฉลาดทางธรรม ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องสร้าง ฉลาดสร้างได้ถ้าใจมีธรรมะ นี่ไม่ได้หมายถึงวิธีสร้างความฉลาดทางสมอง อย่างที่ชาวโลกใฝ่หากัน แต่เป็นความฉลาดทางปัญญา ที่สามารถใช้ชีวิตให้มีความสุข และปราศจากทุกข์ได้ในทุกสถานการณ์ ความฉลาดทางปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นเป็นพิเศษ ก็คือการรู้เท่าทัน ในมายาของการนึกคิดเป็นภาษา เพราะในภาษาที่มนุษย์ใช้ เมื่อแสดงถึงกริยาอาการใดๆ ก็จะต้องมีประธาน เป็นเจ้าของกริยาอาการนั้นๆ เช่นเมื่อทุกข์ ก็ต้องมีการนึกคิดว่า เราเป็นคนทุกข์ ซึ่งถ้าหากรู้ไม่เท่าทัน ก็จะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมัน ทำให้เกิดความยึดมั่น ถือมั่น จนเป็นอุปสรรคใหญ่หลวง ต่อการหลุดพ้นได้ แท้ที่จริงแล้ว ความทุกข์นั้นไม่ใช่ของเรา ไม่ได้เกิดจากเราทำ ไม่ได้เกิดจากคนอื่นทำ แต่เกิดจากกระบวนการของเหตุ ปัจจัยที่เป็นไปตามธรรมชาติ หากฉลาดจับประเด็นได้ดังนี้ ก็จะเป็นจุดประกายเริ่มต้น ไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ